สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ที่จะฝากถึง จ๊อบซี่กับมอสหรือปอนะ ก็เหมือนเดิมโอโจ้ด้วยจุกกลุ่มกลุ่มเอ้ยป่ะกูไม่เคยเกลียดใครถ้าพวกมึงเลยสัตว์ ยัดแม่มึงกับกูอะ วนระเบอร์ไว้สัตว์ กอบไปเลี้ยงกูได้หมดมึงอะ ออกมาดิจะเอาที่ไหนอะ น้องมอสน้องจ๊อบ น้องปอ บอกมาดิเอาที่ไหน อ๋อนัดเขาอีกแล้วมึงจะนัดไปหานายสัตว์มึงเป็นเด็กนายบอกกูรู้ขายต้มเลยขายเหี้ยอะไรมึงโตมาเบอร์บ้านอะยัดแม่มึงยัดแม่
ในราง โอ้ยจะต้น
ตามอย่างนี้มึงอะไรอะหัวดอมึงอะ มึงไปขี้ไปไปขี้ไป
กับ
กูยัดแม่ได้ตายจากไหนแตงไม่ได้มากมึงรู้จักไหมยัดแม่หัวดอยัดผมมึงไงไหม
กับผม
กล้องมันนี่อะไรดีๆผม ใช่ไหม
ในที่ผม
ยัดแม่
ไปเรียนเองตอนม่วงเลย
มันนี่อะไรดีผมแต่แรงลมไปเรียกลมบุญเรียวแรงใกล้มันปูน
ตอนม่วงโอ๊ต
จะปูนได้ถึงตานี่ ได้ไหม ยัดแม่มึงงอก็กับปีจะไม่ใช่รักเราปีในนักเรื่องจึงจักปูนเรียวแรงแกล้งมันปูนจะปูนถึงตานี่เออป่ะเออป่ะ
เออ
มึงกับกูอะ เอามาเลยสาวเย็ดโปรมันอ่ะใครดื้อดันว่าใครเอาไปเลย
เออ เออเออ
มึงหรือว่านัดสถานที่มายิงกันคนกวางเดือนก็ได้ ปืนไกลมากกว่าได้ไปเออป่ะ สู้ไม่ได้ก็เอาไปเลยสู้กันเหมือนจันหลานเออป่ะ มึงกับกูอ่ะคนละเบอร์ด้วย กูอ่ะ เออป่ะกูอ่ะ
กูอะ
เหล้าเถื่อนอ่ะเหล้าเถื่อนกูอ่ะกระจอกอ่ะมึงอ่ะ
เออ เราเตือน เออเออเจ๊อะเจ๊เออจ้าเจ๊
เอ ป่ะ
เออ
รู้จักอาภาพรไหม
เอออารมณ์เสีย
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
เอออารมณ์เสียเออ
เออป่ะเออป่ะ
เออตอกตอก
อารมณ์เสียมึงอ่ะ มันไม่เฟี้ยวอ่ะนัดมาแล้วไม่เฟี้ยวเปลืองน้ำมันอ่ะไอ้บ้าสัตว์เออป่ะ ยัดแม่มึงรู้ไว้ล่ะใครไม่ชอบมึงอ่ะตั้งเมืองเนี่ย โลกใบนี้เป็นของกูเว้ย เออป่ะ กูไม่สดหรอกเออป่ะ บนโลกนี้อ่ะไม่มีใครเหนือกว่าใครเว้ย มึงไงป่ะ มึงอ่ะ คนละเบอร์กู เออป่ะมึงยาวอย่างแดงเปเล่นะ มันเจออะไรวะแม่เป็นกะลีเออป่ะ มึงอ่ะ
กับ กับ
อ่อนเว้ยไก่อ่อนปกเปียก
กับ
ไม่เท่าไหร่หรอกมึงอ่ะแม่งหวยกล้วยทอดอ่ะเจ้ากระแชกอะไรวะเจ้ากระแชกอ่ะ
เออ เออ
กูอ่ะไม่จ้องกับเต้าพ่องเบอร์ดี้เห็นไหมเห็นป่ะเห็นป่ะ
เออ เออ
เห็นป่ะไก่อ่ะเห็นป่ะ
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นป่ะ ไว้เจอกับเลี้ยกนะ เลี้ยกวัดเขาอ่ะเลยอ่ะเลี้ยกวัดเขาอ่ะฉันไอ้โซ่จะไม่กินหรอเนี่ยเดือนนั้นเออป่ะจุกกลุ่มกลุ่ม
เออ
เออป่ะจุกกลุ่มกลุ่ม ฉันไอ้โซ่จะไม่กินหรอตะกวนเออป่ะ ลูกตะกั่วกูไม่กินหรอกหัวระเบิด ไอ้เรื่องมาลุงมายุงมายิงอ่ะ ไม่ต้องใช้ปืน M ปืน M79 หรือ M60
บางนู
ปังนัวแม่งกูก็ตายแล้ว ปังนัวกูก็ตายแล้วแต่ เออป่ะ จะโป้งอ่ะกูก็ตายแล้ว ไม่ต้องใจอ่ะกูเป๊ใจเว้ยกูอ่ะเข้าใจปะพูดให้เป็นดิสัตว์ เอออยู่ให้เป็นดิถ้ามึงอยู่เป็นคนไม่เกลียดมึงหรอก อันนี้อ่ะคนเกลียดมึงตั้งเมืองแล้ววัดลุงมึงเข้ามาได้ไหม อย่าเอโนดิแม่งมึงกลับไปเหลือแต่ชื่อแม่จ๊อบซี่
เออ
จ๊อบหี
หน้าอี
หน้าปี
กี้กี้
ไอเด็กผีไอกี้ขี้ยัดอีแม่ม
เออ
ยัดพ่อมึงเลยวะเออ แล้วจะทิ้งตายไปด้วยนะ เออฮอตจังอ่ะปออ่ะมึงโทรเบอร์บ้านแล้วกูจะโทรกลับเฮียอะไรมา
เออมึงป๊อตไหมป๊อตไหมมึงอ่ะ
เออ มึงป๊อตป่ะเออมึงป๊อตป่ะ
เออ
มึงป๊อตป่ะ
ไอ้เบยไอ้เบยไอ้เบย
เออ
ไอ้เว้ย
เบอร์กูอ่ะมึงโทรมาเลยนะ 0937723156 3เผื่อโทรไม่ติดอีกทีนะ
เออมา
0937231563
ช้าช้าหน่อยช้าช้าหน่อย
เออมันรู้อะมันพอรู้เรื่องไอ้สัตว์เข้าใจป่ะเออโทรไม่ติด
เออเออเออ เออ
โทรไม่ติดมึงดอกจันมาติดกูยังตังเว้ย
เออ
เข้าใจป่ะเออ
กูทำหนูพี่ทุกวัน
กูทำทุกวี่วันเว้ยกูยังตังเว้ยสัตว์เออวันนึงใส่เป๋าว่า
เดี๋ยวมึงเห็นทองไหมทองทองทองอ่ะ
40นี่ เออกูไม่มีตังค์มึงอะขายต้มมึงยังตังเว้ยหัวดอยัดป้อมไงวะเออไม่มีอะไรมากอะเออกว่าแค่นี้เออโอโจ้ด้วยบายบายนะจ๊อบซี่เออเด็กผีจุ๊บจุ๊บ
เออ จุ๊บจุ๊บ